คุณจะเปิดด่านได้เนี่ย คุณต้องจับตัวไอ้ฮุนเซนเนี่ยกับไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมาลงโทษ วันนี้เราต้องเอาไอ้สองตัวนี้มาลงโทษ มันเป็นเขมรนะแล้วมันฆ่าคนไทย พวกนักการเมืองไทยเนี่ยมันเห็นแก่ผลประโยชน์ไง คุณจะเปิดด่านไม่ได้ ถ้าคุณไม่เอาไอ้สองตัวนี้มาลงโทษ คุณต้องเอาไอ้สองตัวนี้มาลงโทษ อย่างน้อยคุณต้องใช้กลไกนะครับ คุณต้องใช้กลไกของศาล ICC เพราะมัน100 กว่าประเทศที่ฮุนเซนมันไปไม่ได้อะ แล้วถ้าเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็เป็นไงครับเราก็ใช้กลไก ICC เป็นคนดำเนินการ ถ้าเรารู้ตัวว่ามันอยู่ตรงไหน เราก็ประสาน ICC เพื่อแจ้งไปที่อินเตอร์โพลแล้วเอาตัวมันมา กฎหมายสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยที่ทำคดีเกี่ยวกับคดีนอกราชเนี่ย เราก็ทำออกจะบ่อยไป ดูที่ว่าถ้าเกิดสมมติไอ้สองพ่อลูกนี้ถูกตำรวจประเทศโน้นประเทศนี้จับไป ผมบอกให้เลยประหารชีวิต ใช้เครื่องยิงจรวดยิงใส่เข้ามาอย่างเงี้ยทำลายโรงพยาบาลทำลายบ้านเรือนประชาชน ยังไงก็โทษประหาร ให้รับสารภาพยังไงมันไม่ได้หรอกเพราะอะไร การที่ฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยเตรียมการไว้ก่อน ถ้าเตรียมการไว้ก่อนไม่มีลดโทษประหารสถานเดียว ไอ้คนที่มีอำนาจมันคือพ่อค้าไง ไอ้คนที่มีอำนาจคือพ่อค้าคือเจ้าสัว คือนายทุนคือนักการเมืองที่ทำตัวเป็นพ่อค้าไอ้พวกนี้แหละ ถ้าคุณดูถนนไอ้หน้าโรงพยาบาลวชิระคุณดูดีๆดิ บริษัทไหนแล้วที่มันได้การประมูลไปแล้วก็ปล่อยให้คนนู้นคนนี้เข้ามา เอาช่วงไปทำต่อเนี่ย ก็ญาติลูกหลานญาตินักการเมืองทั้งนั้น คนธรรมดาคุณคิดว่าเข้าไปได้เหรอ คุณคิดว่าจะประมูลได้เหรอสร้างถนนทีกี่พันล้าน เรามีนักการเมืองเลวๆอยู่เต็มไปหมดเลยอะเรามีนักการเมืองที่แม่งเห็นแก่ผลประโยชน์ครอบครัวตัวเอง เห็นประโยชน์กับพวกพ้องตัวเอง อะไรแบบเนี้ย ประเทศไทยไม่เหมาะกับการมีสสอะ เรามีสสเนี่ยเราดูที่ผ่านมาเนี่ย เราได้อะไรจากสสพวกนี้บ้าง ไอ้พวกนี้นอกจากจะไม่ให้อะไรเราแล้วเนี่ยมันยังมาโกยผลประโยชน์จากพวกเราไปอีก เป็นสสหนึ่งสมัย4 ปีจากนั้นทั้งชีวิต เราต้องเลี้ยงมันทั้งชีวิต มันเป็นสส4 ปีพอหมดวาระไปมันกินบำนาญ แต่พวกข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐ แม่งต้องทำงานเกือบทั้งชีวิตไอ้เหี้ยกว่าจะได้กินบำนาญ แล้วแม่งยังจะตัดนู่นลดนี่ พวกผม รับราชการมาต้อง5 ปี ถึงจะมีโอกาสได้ขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ของแม่งเข้ามาถึงปุ๊บขอได้เลย มันอยู่แค่2 สมัยเท่านั้นเองอะ สายสะพายมันก็มา ไอ้พวกราชการไอ้พวกเจ้าหน้าที่ของรัฐแม่งรับราชการจนถึงอะไรฮะ C8 เต็มขั้นแม่งถึงจะได้นู่นไอ้เหี้ยสายสะพาย ถึงจะได้มีโอกาสขอ แม่งอยู่2 สมัย8 ปีปีละ4มึงสงสัยอะ แม่งขอได้ มันแค่มา วันแรกเขาก็เริ่มขอให้แล้ว แล้วมันทำอะไร ก็มาถึงปุ๊บก็แก้ไขรัฐธรรมนูญมาถึงปุ๊บก็จะอะไรฮะพรบนิรโทษกรรม ไอ้วาทกรรมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะผมถามเนี่ยแม่งช่วยตรงไหนวะ ผมว่าบ้านเราไม่เหมาะกับการมีนักการเมืองนะผมพูดตรงๆนะ อันนี้ผม คิดของผมเองนะ ผมว่ากลับไปเป็นอย่างเก่าอะสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยดีที่สุด ถ้าตราบใดบ้านนี้เมืองนี้ยังมีนักการเมืองยังเห็นแก่ผลประโยชน์ตัวเองครอบครัวเพื่อนฝูง นักการเมืองทำธุรกิจเอาลูกหลานตัวเองมาได้โควต้ามาได้สัมปทานคุณรู้ป่าว่าคน 4-5 แสนคนเขมรที่กลับไปในเขมรเนี่ย ถ้าเราบล็อกมันไว้จริงๆเนี่ยนะ คือห้ามเข้าเลยนะครับยกเลิกทั้งหมดเลย ที่เป็นบริษัทที่ทำ MOU ไว้กับไทยเนี่ยแล้วก็เรายกเลิกทั้งหมด อ้างความมั่นคงไว้เนี่ยคุณเชื่อป่ะไม่เกิน2 เดือนน่ะ เขมรนี่แม่งเกิดสงครามกลางเมืองเลยนะ เกิดสงครามกลางเมืองเลยแม่งแย่งวิ่งชิงปล้น อยู่ในประเทศของมันเองเนี่ย วันนี้เราอุตส่าห์กดมันจะอ่อนแอแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยผลประโยชน์ที่ได้รับจากเขมรเนี่ยมันช่างหวานหอมไง มันบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต่อให้เขาก็ได้ เราก็เอามาแบบถูกกฎหมายไงผิดกฎหมายเราก็ไม่ให้เข้าไง คือจะถูกจะผิดมันเอาเงินจากบ้านเราไว้ไปบ้านมัน เรียนหนังสือที่บ้านเราก็มาเนรคุณกับเรา เด็กนักเรียนไทยไม่มีปัญญาจะเข้าถึงการศึกษาแต่ของแม่งอายุ13 ขวบ จะเป็นจะตายกันให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายกูไม่อยากพูดว่าเป็นใครแล้วแม่งมาฟ้องกูอีก อะไรหลายคนพวกเนี้ยคือแม่งช่วยเหลือเขาหมดเลย ถ้ามึงคิดดีทำดีแบบนี้มึงไปบวชเลยไอ้เหี้ยแต่พวกกูไม่ต้องการไงแล้ววันนี้พวกมึงก็ไม่พูดถึงเรื่องทหารที่ถูกยิงตายพวกมึงไม่ไปพูดถึงพลเรือนที่เสียชีวิตจากการกระทำของไอ้สองพ่อลูกคู่นี้พวกมึงเอาแต่ถอนระเบิดเก็บกู้วัตถุระเบิดแล้วเก็บไปทำอะไรเล่ากูถามแค่นี้ มึงเก็บกู้วัตถุระเบิดแล้วมึงจะได้เหี้ยอะไรกลับมา มึงคิดว่าพวกกูต้องการไอ้เศษอิฐเศษปูนที่ก่อเป็นรูปร่างที่มึงก็ไปกราบไหว้กันทุกวันมึงคิดว่าพวกกูอยากได้เหรอไอ้ตัวปราสาทอ่ะมีแล้วมึงต้องมาฆ่ากันอยู่อย่างเงี้ย กับชีวิตคนที่ไม่รู้เรื่องเราต้องถูกยิงตายไปเนี่ย เราต้องเอาตัวคนที่ทำผิดมาลงโทษ เราต้องเอาสองพ่อลูกนี้มาลงโทษ ไม่ใช่บอกแค่ถอนกำลังถอนอาวุธหนักแล้วก็เก็บกู้วัตถุระเบิด แล้วก็ยังไงต่อแล้ว เอ้าสมมุติเลยนะถอนกำลังไปแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ไอ้รถมันมีล้อวิ่งวิ่งถอยออกแล้วก็วิ่งเข้ามาใหม่ แล้ว เก็บวัตถุระเบิดเพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรผมถามแค่นี้พอเราจะเกาถูกที่พอเราจะเกาถูกที่เนี่ยเกาเงี้ยเกาถูกที่อย่างเงี้ย ขี้เกียจเกาซะอย่างนั้นปล่อยแม่งคันต่อ แต่ไอ้ที่ไปเกาเนี่ยคือเกาผิดจังหวะหมดเลยเกาผิดที่เกาผิดจุดสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเนี่ย คุณต้องไปดำเนินคดีกับไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมันเน็ต ไปดำเนินการที่ศาล ICC ถ้าเกิดสมมุติว่ารัฐบาลถึงขนาดไม่มีปัญญาจะคิดได้ไปถามโรฮิงญา เพราะโรฮิงญาเขียนกระดาษแผ่นเดียว สามารถที่จะเอามินอ่องไลสามารถที่จะเอาองซานซูจีถูกออกหมายจับได้ แล้วทุกวันนี้มินอ่องไลก็ไม่กล้ากระดิกไปไหน นางซูจีหายหัวไปเลย ก็สมัย ภูมิธรรมอะสมัยภูมิธรรมก็ยังบอกเลยบอกเฮ้ยไปศาล ICC ไม่ได้นะพวกเรานะเดี๋ยวเราจะไปยอมรับภาคีเขาเราจะตกรุ่น แล้วกลัวอะไรอ่ะผมถามกลัวอะไร นักการเมืองไทยมึงกลัวอะไรกับศาล ICC หรือพวกมึงแม่งทุจริตพวกมึงแม่งชั่วแม่งเลวจริงแม่งถึงกลัว จริงป่ะมึงกลัวเหี้ยอะไรกันนักหนาเวียดนามกับลาวยังถามไทยเลยว่าทำไมไม่จับสองพ่อลูกนี้ ก็เพราะเราไปมีผลประโยชน์กับสองพ่อลูกคนนี้ไงทรัพย์สินนายฮุนเซนอยู่ในประเทศไทยตั้งเยอะแยะแหวน200 ล้านของนางบุญลานีเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยยังไม่มาเอาเลยเนี่ยจ่ายตังค์เขาไปแล้วเนี่ย เขาให้เราไล่เขมรออกจากอาเซียนแม่งก็ไม่ทำ แล้วก็บอกโอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีโอ้แล้วพวกนักการเมืองบ้านเราไม่มีหรอกใครไปทำธุรกิจอยู่ในเขมรจะบ้าเหรอ ถามว่าประชาชนไปยื่นเองได้ไม่ได้สิทำไมจะไม่ได้อะได้ ยื่นได้ครับก็โรฮิงญาเขายังไปยื่นเองเลย เขากรีดเลือดตัวเองแล้วเอาหมึกเนี่ยเอาเลือดเนี่ยเขียนแทนหมึก แล้วไปยื่นศาล ICC เล่นงานมินอ่องไลเล่นงานองซานซูจีอะ MOU 43 ยกเลิกไม่ได้เพราะถ้ายกเลิก MOU 43 แล้ว MOU 44 แม่งก็ตามไปด้วยไง พอตามไปด้วยเกาะกูดก็เป็นของคนไทยไง จริงป่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติไม่ยกเลิก MOU 43 MOU 44 ก็ยังคงอยู่ TOR 46 ก็ยังคงอยู่เกาะกูดก็ยังได้ลุ้นอีกต่อไปว่าจะเป็นของใคร เราเนี่ยมีโอกาสทวงคืนปราสาทพระวิหารก็ไม่ทำ เรามีโอกาสไปศาลโลกจะไปทวงคืนก็ไม่ไป ไม่รู้มันเป็นส้นตีนอะไรกันนักหนาเนี่ยไอ้พวกนักการเมืองไอ้พวกเนี้ย แม่งเป็นนักการเมืองบ้านนี้เมืองนี้ชีวิตแม่งต่ำยิ่งกว่าหมาอีกไอ้เหี้ย ไม่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์ของประชาชนไม่เห็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองไอ้สัตว์เอาแต่ของตัวเองอย่างเดียว มาถึงสภาได้ก็จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็พวกมึงเขียนเองอะไรกันเองหมดไม่พอใจก็จะเปลี่ยน แล้วชาวไร่ชาวนาบ้านเราคุณไปดูต่างประเทศ farmer ต่างประเทศแม่งมีที่ดินเป็นของตัวเองแม่งมีรถไถแม่งมีรถยนต์แม่งมีกิจการแม่งมีบ้านเป็นของตัวเองคุณดู farmer ไทยเด้เหี้ยทุกวันนี้ จากเจ้าของที่จนไม่มีที่จะทำกิน ก็เพราะแม่งเกรงใจเจ้าของโรงสีแม่งมีลูกเขยเป็นเจ้าของโรงสีมีลูกสะใภ้เป็นเจ้าของโรงสี มีทุกอย่างเป็นเจ้าของโรงสีหมดกูก็ต้องทำเพื่อลูกเพื่อหลานกู ไอ้ชาวไร่ชาวนาช่างมันจะอดตายก็เรื่องของมัน ถ้าทำไปแล้วไอ้เหี้ยมันได้ประโยชน์เราก็ขาดทุนก็คนปลูกข้าวแม่งไม่เคยรวยคนขายข้าวเนี่ยไม่เคยปลูกแม่งรวยเอารวยเอาคุณก็ไปคิดเอากันแล้วกัน เจ้าของฟาร์มไก่เลี้ยงไข่ไก่เลี้ยงไก่ไข่อยู่ดีๆกลายเป็นขี้ข้าเขาเฉยเลยอ่ะคุณก็ไปคิดเอาดิ เลี้ยงฟาร์มไก่ไข่อยู่ดีๆแม่งสักพักกลายเป็นขี้ข้าเขาแล้ว ญี่ปุ่นน่ะคุณไปดูได้เลยเกษตรกรเขาอะชาวนาเขาแต่ก่อนน่ะ ไม่มีที่ทำกินต้องเช่าที่นา ต้องเช่าที่นาต้องเช่าอะไรจนทุกวันนี้เนี่ยเป็นยังไงครับ ทุกวันนี้เกษตรกรญี่ปุ่นชาวไร่ชาวนาญี่ปุ่นเขามีตังค์ ทุกวันนี้ชาวไร่ชาวนาญี่ปุ่นแม่งรวยชิบหาย เรื่องคุณไปดูคนไทยเนี่ย ทำไปทำมายิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้ยิ่งทำก็ยิ่งจน คนแม่งก็หนีไปทำอย่างอื่นหมดก็ไปแย่งอาชีพกันทำหมด ทำไมนักการเมืองทุกคนที่ไปเซ็นอะไรกับเขมรเราเสียประโยชน์ทุกก็ผลแลกตังกันไงแลกผลประโยชน์กันคุณไปดูพม่าดิ พม่านะ อยู่ๆก็กู้เงิน 3,000 ล้านไปให้พม่าเพื่อแลกกับอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง จริงป่ะ แล้วใครที่ต้องจ่ายแล้วใครที่ได้ประโยชน์พม่าได้ประโยชน์ได้ตังไป 3,000 ล้านนักการเมืองเราได้ประโยชน์เพราะไปทำธุรกิจในพม่าได้ไม่ได้ใช้ตังตัวเองแต่ใช้เงินภาษีประชาชนเอาไปทำธุรกิจให้กับตัวเอง คุณดูพม่าเนี่ย Exim Bank อ่ะ คุณไปดูเนี่ยทุกวันนี้เฮียเรายังจ่ายกันไม่หมดเลย 3,000 ล้านเนี่ย เรายังจ่ายกันไม่หมดเลย แล้วนี่จะหน้าใหญ่ใจโตเจียป้าบอกมีสื่อเอาเงินไปให้เขมรใช้จะไปทำนู่นทำนี่จะไปซื้อของบริจาค คนไทยไม่มีจะแดกไม่คำนึงถึง เด็ก13ขวบคนเขมรโกหกคนไทยทั้งประเทศบอกเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเพราะมาเกิดในเมืองไทยแม่งเข้ามาอยู่ในไทยตอน7ขวบตามแม่มาตามพ่อมาคนไทยอบอุ้มอารีบอกน่าสงสารเด็กมันเรียนเก่ง แล้วคนไทยมันผิดตรงไหน เด็กไทยมันผิดตรงไหนที่มันไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ย เพราะมันผิดที่มันเกิดมาเป็นคนไทยใช่ไหม มันถึงไม่ได้เรียนหนังสือ แล้วอย่ามาท้ากูนะว่าไอ้เหี้ยไหนพาไปดูหน่อยนี่คนไหนไม่เรียน มึงไม่ต้องไปต่างจังหวัดอ่ะมึงในกรุงเทพเนี่ยเยอะแยะเลยเด็กที่ไม่ได้เข้าถึงการศึกษาคุณไปดูตามชุมชนแออะไรเด็กไม่ได้เข้าเรียน เรียนไม่ได้ แต่ถ้าเขมรมาเนี่ยเสื้อผ้าฟรีรองเท้าก็ให้ชุดเครื่องเขียนทุกอย่างมีหมดนี่ทำไมมีบ้านเดี๋ยวสร้างให้อยู่มีกระต๊อบเหลืออย่าอยู่เดี๋ยวเราสร้างให้บ้าน แต่ของคนไทยเป็นไงก็มีเท่านี้แหละ ก็คนของเราแม่งยังไง คนของเรามันยังไม่ดูแลเลยและดัดจริตไปดูแลคนอื่นสิงคโปร์เนี่ยเคยบอกกับเราเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วนะ สิงคโปร์บอกเราตอนที่เราเป็นประธานอาเซียนบอกเฮ้ยอยู่โหวตเลย โหวตเอาเขมรออกเดี๋ยว I ล็อบบี้ให้ สิงคโปร์จะล็อบบี้แต่ละประเทศเพื่อโหวตเอาเขมรออก เพราะสิงคโปร์เนี่ยมันมองเห็นแล้วว่าเขมรเนี่ย มันจะขายชาติ จริงๆแล้วการทำแบบนี้ของสิงคโปร์มันก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของเขาเหมือนกัน แต่เผอิญไอ้ผลประโยชน์เนี่ยนะครับ นะไอ้ผลประโยชน์ตรงเนี้ยเราก็ได้ด้วยแต่เราเป็นไง เราคิดจะแดกทางเดียวไง สิงคโปร์เขาก็เลยหมั่นไส้เราเท่านั้นเอง